กลับมาติดตามกันในช่วงข้องแก้ประเด็นนะครับ วันนี้เรามีเรื่องเทเราเกริ่นไว้แล้วทราบเกลนเปิดปืนนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้ถ้าใครเดินทางผ่านหน้าโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี
อืม อ่าครับผม
ก็จะสังเกตเห็นพระบรมสารีริสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและก็พระบรมสารีริสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อืม
เพราะว่าตอนนี้เขามีการวาดภาพนะอย่างสวยงามสมพระเกียรติเลยค่ะ
ครับผม เริ่มแล้วนะครับเริ่มเห็นเป็นโครงแล้วใช่ไหม
อืม
ตรงข้างตึก
อ่าใช่ค่ะข้างตึกแล้วก็
นะครับ
รวมรวมถึงมีกิจกรรมวันเภสัชกรรมในอาทิตย์หน้าด้วย
อืมอืมครับผม
วันนี้มีรายละเอียดปันผือจะมาพูดคุยกับเภสัชกรวรศักดิ์พุทธิวณิชเภสัชกรเชี่ยวชาญหัวหน้ากลุ่มงานเภสัชกรรมโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีแล้วก็เภสัชกรวุฒิชัยรักษาคอนผู้แทนชมรมร้านขายยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีตอนนี้อยู่กับเราแล้วค่ะ
ครับผม ครับผม ครับ ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมเปลี่ยนเป็นภาษากลางสักนิดหนึ่งนะครับผม
ภาษากลางครับ
ได้ครับเดี๋ยวมาคุยกันคือจริงๆหลักๆวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสัปดาห์เภสัชกรรม
ใช่ครับ
แต่ว่าไหนๆทางด้านของคุณวรศักดิ์ซึ่งทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีด้วย
ครับ
ก็เลยอยากจะถามนิดนึงนะครับตอนนี้เริ่มเห็นโครงร่างพระบรมสารีริสลักษณ์บริเวณข้างตึกแล้วนะครับเราเล่าถึง
ครับ
Street Art King ภูมิพลที่กำลังดำเนินการกันสักนิดนึงครับ
อ๋อไอโครงการ Street Art King ภูมิพลเนี่ยมันก็เป็นโครงการวาดภาพพระบรมสารีริสลักษณ์ของในหลวง
ครับ
ค่ะ
รัชกาลที่เก้านะครับ ก็เป็นการน้อมนำคำสอนของพ่อ นะครับ ซึ่งก็โครงการเนี้ยเป้าหมายก็คือ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั้งประเทศ
ครับอืม
นะครับ
อืม
ครับผมก็คือจะมีการวาดพระบรมสารีริสลักษณ์ลักษณะแบบนี้ทุกจังหวัดเลย
ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือที่เห็นเป็นเป็นตึกไหนนะครับ
อันนี้เป็นของอาคารตึกอุบัติเหตุฉุกเฉิน
ก็คือตึก
ตึกหกชั้นด้านหน้าเลยอะฮะ
อืมค่ะ
ก็คือไปถึงโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีเจอตึกนี้ก่อนเลย
ใช่ครับ คือมองเห็นแต่ไกลเลยนะครับ
อืม
ซึ่งของจังหวัดสุราษฎร์เนี่ยก็เป็นโครงการ ร่วมกันระหว่างสภาอุตสาหกรรมจังหวัดสุราษฎร์
อืม
กับทางมูลนิธิ
ครับ
สานต่อ เพื่อพ่อนะครับ ก็เป็นโครงการที่ วาดภาพพระบรมสารีริสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ อันนี้ก็วัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะเป็น ขวัญกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์
ครับ
แล้วก็ผู้ป่วยแล้วก็ญาติผู้ป่วยรวมถึงชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยครับ
อืมค่ะแล้ว
ครับ
ที่พูดถึงเมื่อกี้ว่าทำมาหลายจังหวัดใช่ไหมของสุราษฎร์ธานีเป็นภาพที่ลำดับที่เท่าไหร่ของประเทศเราค่ะ
จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยถ้าเป็นโรงพยาบาลเนี่ย
ครับ
สุราษฎร์ธานีเป็นโรงพยาบาลที่สี่วาดไปแล้วสามโรงพยาบาล
อืม
ก็คือโรงพยาบาลหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โรงพยาบาล
อ๋อ ครับ ครับ
โพธารามที่จังหวัดราชบุรีแล้วก็โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเก้าจังหวัด กาญจนบุรี
ค่ะ
ครับ
ของสุราษฎร์นี่เป็นจังหวัดที่สี่ที่เป็นโรงพยาบาลนะ
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้า วาดภาพของจังหวัดทั้งประเทศเนี่ยตอนนี้วาดไปแล้วยี่สิบสองจังหวัด ของสุราษฎร์เป็นจังหวัดที่ยี่สิบสาม
อืม
อืมค่ะ
ครับ
ครับผมแสดงว่าแต่ละจังหวัดเขาก็จะเลือกอีกทีหนึ่งว่าจะ
ครับ
วาดโครงการนี้เนี่ยที่ไหน
เขาก็คงจะไปเลือกว่าจะเป็นหน่วยงานใดในจังหวัดนั้นนะ
ครับผม
ครับ
แล้วนี่ถ้าเกิดว่าเนี่ยตอนนี้เหมือนจะใกล้เสร็จแล้วเหมือนกันนะครับ
ก็โครงการนี้ใช้เวลาวาดประมาณ สิบถึงสิบห้า วัน
ค่ะ
ครับผม
ก็วาดไปแล้วตั้งแต่วันที่สิบสองมิถุนายนนะฮะ
ครับผม
ก็ใช้เวลาวาดในช่วงช่วงเย็น
อืม
นะเพราะว่ากลางวันไม่สามารถที่จะทำได้ แล้วก็ สีที่ใช้วาดเป็นสีน้ำนะเป็นสีน้ำที่ไม่มีกลิ่นไม่มีมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมนะฮะ
ครับ
ภาพวาดนี่ก็จะอยู่ได้ประมาณ เจ็ดถึงสิบ ปี
โอ้โฮ เจ็ดถึงสิบปีเลย
อืมครับ
ครับก็ต้อง
ก็มีศิลปิน ดัง ๆ มาร่วมวาดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ครับผมแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่า
อืม
อ่าคนที่อาจจะไม่ได้ป่วยครับ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ต้องไปหาหมอแต่ว่าอยากไปชมภาพก็ไปกันได้เลย
ครับ ไปกันได้ครับตอนนี้ก็ยังยังยังไม่เสร็จนะฮะ คาดว่าก็คงประมาณวันที่ยี่สิบกว่า
ครับ
อืม
นะถึงจะ
อืม
ค่ะ
เสร็จครับ
ครับผม อ่าทีนี้เรามาพูดถึงกิจกรรมสำคัญดีกว่าเพราะว่าวันนี้เรามีเภสัชกรสองท่านมาก็ต้องมาเน้นกับสัปดาห์เภสัชกรรมถูกต้องไหมครับผมก่อนอื่น จะไปพูดถึงกิจกรรมที่จะจัดขึ้นนะครับ
ครับ
ให้ให้พูดถึงความสำคัญก่อนของอาชีพเภสัชกร นะครับเพื่อให้ประชาชนอาจเรารู้แล้วล่ะว่า อาจจะเข้าใจว่าเป็นคนจ่ายยาเนาะ
ครับ
<laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีความสำคัญมากกว่านั้นนะครับเดี๋ยวให้ทั้งคุณวรศักดิ์แล้วก็คุณวุฒิชัยได้ได้พูดถึงอาชีพเภสัชกรหน่อยครับ
ก็ถ้าพูดถึงเรื่องของยาเนี่ยมันเป็นวัตถุที่มุ่งหมายในการบำบัดบรรเทา
ครับ
ป้องกันแล้วก็รักษาความเจ็บป่วยนะ ก็ไม่ไม่พ้นเภสัชกรนะครับ
อืมครับ
เพราะว่าเภสัชกรก็จะมีหน้าที่ตั้งแต่ คิดค้นสูตรตำรับอะ
อืม
อืม
แล้วก็ผลิตผลิตแล้วก็ต้องควบคุมคุณภาพ แล้วก็หลังจากนั้นก็ ถ้าในภาคโรงพยาบาลก็ต้องจัดซื้อจัดหายาที่มีคุณภาพเข้าสู่โรงพยาบาล แล้วก็สั่งจ่ายยาตามคำสั่งของแพทย์
ครับ
นะครับ เวลาเราจ่ายยาก็ไม่ได้จ่ายแต่ยาอย่างเดียวนะต้องให้ข้อมูลการใช้ยาให้กับผู้ป่วยด้วยนะครับเพราะว่ายามันก็มีเรื่องของ
อืมค่ะ
สรรพคุณอาการข้างเคียง นะครับหรือว่าสำคัญต้องถามเรื่องการแพ้ยา
อืมอืม
นะ
อืม
อืมครับ
ว่าผู้ป่วยแพ้ยาตัวใดท่านใดท่านใดแพ้ยาตัวใดเพราะว่ามันเป็น มันเป็นข้อที่ว่าการจ่ายยาต้องถามเรื่องการแพ้ยาเป็นหลักเลย
ครับ
แล้วก็บางครั้งเนี่ยการทานยาเนี่ยยามันก็ตีกันนะ บางทีทานยาคนไข้มียาทั้งสี่ห้ารายการเนี่ย
อืม
นะการ บางครั้งยามันอาจจะทำให้เกิดปฏิกิริยาตีกันทำให้การออกฤทธิ์เนี่ย มันออกฤทธิ์น้อยลงหรือว่าออกฤทธิ์เสริมฤทธิ์กันทำให้เกิดโทษอะไรแบบนี้ครับ
อันนี้คือในส่วนของโรงพยาบาลนะเวลาหมอ
โรงพยาบาล
ครับ
เขาวินิจฉัยมาแล้วก็เภสัชกรจะจ่ายยาในส่วนของคุณวุฒิชัยในฐานะที่เหมือนถ้าอยู่หลักๆอยู่ร้านขายยาเราจะเห็นว่าเราไม่อยากไปหาหมอที่โรงพยาบาลมีเภสัชอยู่ที่ร้านขายยาอันนี้คือต้องอะไรยังไงบ้างคะ
อืม ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ <coughs> ที่ร้านยานะครับก็จะมีเภสัชกรอยู่ทุกร้าน อันนี้เป็นกฎหมายตั้งแต่พรบยาปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสิบ
อืมค่ะ
ครับ
นะครับ แล้วก็เภสัชกรเนี่ย เราสิ่งที่เราจะต้องทำและแตกต่างจากพ่อค้า เนื่องจากยาเป็นเหมือนสินค้าหนึ่งที่เราซื้อมาได้ แต่ความจริงอ่ะไม่ใช่ทุกคนเหมาะกับการใช้ยา
อืมค่ะ
นะครับ ยาสิ่งที่เราควรจะคิดถึงคือมันตรงกับเราหรือเปล่า ตรงโรคหรือเปล่า
อืม ครับ
ตรงอาการไหม และเหมาะไหม เหมาะอย่างเช่นเรามีโรคประจำตัว เรามีประวัติโรคเดิม ข้อมูลพวกนี้ถ้าเราซื้อโดยคิดว่าเพื่อนแนะนำ พ่อแม่บอกว่าซื้อตัวนี้สิ ฉันเคยใช้แล้วดีขึ้น
อืม
อืม
ใช้ยาด้วยความเชื่อ
ครับ
เภสัชกรร้านยาครับจะช่วย จะเป็นมิตรที่เราจะพูดคุยว่าขออนุญาตครับ อย่างที่ผมเจอเองเนี่ย มีคนมาขอซื้อยาแก้ปวด แต่หลายคนผมต้องขออนุญาตครับของคุณอะยังไม่ได้เหมาะกับตัวนี้เนื่องจากคุณมีประวัติโรคไต คุณมีประวัติโรคที่ต้องระมัดระวังกระเพาะ
อืม
อาจจะแนะนำเป็นยาตัวอื่น เป็นการประคบ อาจจะเป็นการให้คำแนะนำอื่นๆนะครับ เภสัชกรร้านยาเนี่ยจะทำให้ร้านยาเป็นที่พึ่ง เป็นที่ปรึกษา เป็นเพื่อนนะครับ และจะให้สิให้ยาไม่ใช่สินค้าที่ซื้อมาขายไป แต่เป็นสินค้าที่เราจะให้คำแนะนำและระมัดระวังครับ
อืมก็มีความสำคัญนะเพราะว่าหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเดี๋ยวไปซื้อยาก็ได้
ครับก็ อืม อืม
เดี๋ยวก็หายอืม
บางบางคนรู้มากกว่าเภสัชกร
ใช่ใช่
อ๋อ
อีกนะครับ
เพราะว่าเป็นมันเป็นยุคสมัยของข่าวสารนะครับ
ครับ
อืม
ก็เป็นเป็นสิ่งที่ที่ต้องระมัดระวังครับ
อืม
ก็ต้องให้ความสำคัญกับหน้าที่เภสัชกรนะค่ะ
ครับ อืม ครับผมทีนี้พูดถึงกิจกรรมกันดีกว่าสำหรับการ
อืม ค่ะเล่าความเป็นมาคือทำไมถึงเกิดสัปดาห์วันเภสัชกรรมขึ้นมาได้คะหลังจาก
อ๋อสัปดาห์เภสัชกรรมนี่เกิดมา สามสิบ ปีแล้ว
อืมครับ
อืมค่ะ
ก็คือสภาเภสัชสภาเภสัชเนี่ยได้กำหนดในเรื่องของการรณรงค์จัดงานสัปดาห์เภสัชนะครับเมื่อตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นี่ก็ผ่านมา
ค่ะ
สามสิบ ปี เป้าหมายก็คือเป็นการรณรงค์ให้กับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยฮะ มีความรู้ในเรื่องของการใช้ยาที่ถูกต้อง
ครับ
นะครับเรื่องของการ ดูแลตนเองในเรื่องของการใช้ยานะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องที่สำคัญยามันเหมือนดาบสองคมนะ
ครับ
ใช้ถูกวิธีก็เป็นประโยชน์
อืม
ในการรักษาโรคแต่ถ้าใช้ผิดวิธีก็ทำให้เกิดโทษนะครับก็ได้มีการรณรงค์เรื่องนี้มาต่อเนื่องมา
ครับ
สามสิบ ปีแล้ว
อืมค่ะ
ปีนี้ก็ กำหนดให้การจัดงานสัปดาห์เภสัชกรรมทั้งประเทศเนี่ยในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ มิถุนายน
อื
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
มค่ะ อืม
นะครับ ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเราก็เลือกเอาวันที่ ยี่สิบสี่ คือวันแรกฮะวันจันทร์นะ
ครับ
อืม
ในการจัดงานสัปดาห์เภสัชกรรม
ค่ะจัดที่โรงพยาบาล
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
คือปีนี้เราจัดที่ลานกิจกรรมชั้นหนึ่งโซนหน้าโรบินสัน
ครับ อืม
อ๋อค่ะ
ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีฮะ
อืม
ก็คือไปห้างใหญ่ใจกลางเมืองเลย
ใช่ฮะใช่ฮะ
<laughs> เพื่อให้ประชาชนได้เข้า
อืม
เข้าถึงฮะ
ถึงการได้รับความรู้เรื่องของการใช้ยาถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับปีนี้ก็คือได้รับความร่วมมือกับทั้งทุกภาคส่วนอะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนี่ก็เป็น
ครับ ครับ
เป็นแม่งานนะเนาะ
อืมค่ะ
รวบรวมทั้งภาครัฐภาคเอกชน นะฮะรวมถึงชมรมร้านขายยา
ครับ
นะครับเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดงาน
ครับผมทีนี้ปกติเวลาคนเขาไป ห้างสรรพสินค้าเนาะก็อาจจะแบบไปดูที่เขาขาย <laughs> ช้อปปิ้งเป็นหลักแต่ทีนี้พอมีกิจกรรมตรงนี้ของเกี่ยวกับการใช้ยาตรงเนี้ยมันจะมีกิจกรรมอะไรให้
อือฮึ
คนที่ไปเนี่ยได้ไปร่วม กิจกรรมบ้างครับผมมีไฮไลท์อะไรบ้างครับ
ครับผมกิจกรรมในงานนะครับอย่างที่เกริ่นเมื่อตอนแรกว่าเภสัชกรอยู่ในทำทำงานตรงไหนบ้างเราก็จะได้เจอเภสัชกรในตำแหน่งต่างๆนะครับก็คือทั้งจะมีบูธนะครับบูธ
ครับ
อืม
อืม
ที่มีเภสัชกรนั่งแล้วก็ให้คำให้ความรู้ให้
อ่าครับ
ค่ะ
คำแนะนำนะครับ
ครับ
ก็จะมีบูธทั้งจากโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีนะครับจากชมรมร้านขายยาจากโรงพยาบาลศูนย์สลาลม ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ครับและงานแพทย์แผนไทย
ครับ
สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะเจอเภสัชกรได้นะครับทั้งจากสาธารณสุขจังหวัดโรงพยาบาลต่างๆนะครับส่วนไฮไลท์เนี่ยก็จะมีกิจกรรมบนเวทีครับก็จะมีทั้งการสาธิตการทำ
อืม ครับ
ซี พี อาร์ นะครับ
อืมครับ
แล้วก็การให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้ยาสำหรับผู้สูงอายุนะครับยา
อืม
การใช้ยาที่เกี่ยวกับโรคหลอดเลือดการใช้ยาอย่างปลอดภัยในผู้สูงอายุครับและส่วนของชมรมร้านยาเองเนี่ยก็จะแนะนำเรื่องของโครงการที่เป็นการเชื่อมระหว่าง
อืม
โรงพยาบาลและร้านขายยาโดยเฉพาะผู้ป่วยสิทธิ์บัตรทอง
อืม
คุณพิธีกรทราบไหมครับว่าตอนนี้ผู้ป่วยสิทธิ์บัตรทองในอาการเจ็บป่วยเล็กน้อยครับสามารถนำบัตรประชาชนยื่นให้กับร้านยาที่
ครับ อืมอืม
อืม
เข้าร่วมโครงการ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
ครับ
ใช้บริการลงข้อมูลแล้วก็เชื่อมต่อข้อมูลกับโรงพยาบาลในสำหรับโรคเบื้องต้นนะครับ
อืม
ได้เลยนะครับเริ่มเริ่มได้ตั้งแต่วันนี้รวมทั้ง
ครับ ครับ
ในผู้ป่วยสามารถขอรับ การดูแลนะครับ เขาเรียกโครงการ พี พี เนาะในภาษาที่ผมเรียก
ค่ะ
ครับ
นะครับเป็นการส่งเสริมสุขภาพครับสำหรับผู้ป่วยทุกสิทธิ์เลยนะครับที่จะไปยื่นบัตรประชาชนขอรับ ยาคุมกำเนิดถุงยางอนามัยครับชุดตรวจตั้งครรภ์แล้วก็ขอคัดกรอง
อืม
ความดันเบาหวานนะครับคัดกรองโรคทางจิตเวชนะครับโรคซึมเศร้าได้ที่ร้านยา
อืม
อืม
ที่เข้าร่วมโครงการครับ
ครับผมก็
อืมถือว่าครอบคลุมเลยนะหลาย
ก็คือเป็นเป็นสิทธิ์ที่จริงๆพึงได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าโดยปกติเราจะไปโรงพยาบาลซะมากกว่าแต่ว่าสามารถไปที่ร้านขายยาได้
อืม
ที่งานนี้ก็จะแนะนำและจะอธิบายข้อมูลนี้อีกครั้งหนึ่งที่งานด้วยครับ
ครับ อืม ครับผม
อ่ะก็คือสามารถไปร่วมกิจกรรมกันได้นะวันที่
อืม
ยี่สิบสี่ นี้แล้วนะคะ
ครับผม
สุดท้ายนี้ก็คือขอให้ฝากถึงว่าประชาชนผู้เข้าร่วม
อืม
จะต้องเตรียมอะไรไปบ้างที่อยากจะไปร่วมกิจกรรมที่คุณบอกคุณคุณหมอบอกเมื่อกี้
เออ
ครับ
ที่ได้บอกกันไปครับผม
ค่ะ
ก็คือกิจกรรมนี้จะเริ่มตั้งแต่ห้างเปิดเลยนะครับ ตั้งแต่ สิบโมงแล้วก็น่าจะสิ้นสุดประมาณ
อืม ครับ
สองทุ่มนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ พิธีเปิดนี่ก็จะมีท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีจะมาเปิดในช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา นะครับ ประชาชนที่เข้าไปจับจ่ายใช้สอยในห้างก็ไม่ต้องไม่ต้องเตรียมอะไรครับ เพียงแต่พกตัวเข้าไป ไม่มีการเสียสตังค์สักบาทเดียวนะครับ
อืม
เข้าไปรับความรู้แล้วก็เรื่องของการ จะปรึกษาในเรื่องของยา ปรึกษาในเรื่องของการใช้พวกสมุนไพรอะไรก็ได้
ครับ
ทุกเรื่องนะครับ ก็จะได้รับประโยชน์ในเรื่องของ ทั้งการดูแลตนเองแล้วก็การใช้ยาครับ
เรียกว่าไปห้างรอบนี้ได้ทั้งความบันเทิงเพลิดเพลินใจแล้วก็ยังได้ความรู้เรื่องของยาด้วยครับเชิญครับ
แล้วก็สามารถนำยานะครับที่อยู่ที่บ้านหรือที่เราไม่แน่ใจเนี่ยเข้าไปปรึกษา ผมผมจำได้ว่าจะมีบูธที่ศูนย์วิทยาศาสตร์นะครับเขาจะเปิดจุดให้เราสามารถนำสมุนไพรนำยาที่มีที่บ้านที่อาจจะไม่รู้ว่ามาจากที่ไหนเนี่ย
ครับ ครับ
ว่ามีสเตียรอยด์หรือเปล่าเขาจะมี
อ๋อค่ะ
อืม
จุดที่เขาช่วยเช็คให้นะครับ
ไปเทสได้ใช่ไหมคะอืม
แล้วก็ยังมีบูธของชมรมร้านขายยาที่มีกิจกรรมมีการเล่นเกมนะครับแจกของรางวัลด้วย
มีความบันเทิงด้วย
อืมค่ะ
ใช่แล้วครับ
<laughs> ครับผม
ก็ ถือถุงใบใหญ่ๆไปเล่นเกมไปรับของได้แล้วก็ไปรอรับความรู้ด้วยกันนะครับ
ครับอันนี้สำคัญนะครับเพราะอย่างที่ทั้งสองท่านบอกไปว่าเดี๋ยวนี้นี่มันมีความเข้าใจผิดเรื่องของยาเยอะแล้วก็ถ้าใช้ไม่ดีมันอาจจะเป็นโทษได้เหมือนกัน
อืม ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นไปงานนี้รับรองได้ความรู้กลับมาเพียบแน่นอนนะครับ
ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณทั้งสองท่านนะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็มาบอกถึงกิจกรรมดีๆให้ประชาชนได้รับทราบค่ะ
ครับผม ครับผมอ่ะ ครับผมวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ